อืม นี่นี่ทำดูนี้นิดหนึ่ง หมูที่หั่นมา ตรงขอบขอบเนี้ย ตอนกินเข้าไปหอมมากเลยอะ สวัสดีค่ะ อี พี นี้เราอยู่ที่ขอนแก่นนะ พอมาถึงขอนแก่นนะคะ ร้านแรกที่เราตัดสินใจเลือกมาเลยนะ ร้านนี้ขายส้มตำนะคะ ที่นี่คือตำกระเทยสาขาหน้าเมืองค่ะ อาหารมาแล้วค่ะ งั้นมารีวิวกันเลยเนาะว่าวันนี้ที่สั่งมามีอะไรบ้างนะคะ อาจารย์แรกอันนี้เลย คอหมูย่าง อ่ะ อันนี้คอหมูย่าง จัดจานมาสวยอย่างนี้ หั่นหมูเป็นริ้ว ชิ้นยาวแบบนี้นะคะ เอ่อ มีผักเครื่องเคียงมาให้ด้วย น้ำจิ้มน่าจะเป็น เหมือนน้ำแจ่วแจ่วอ่ะ เออ เป็นแจ่วแจ่วหน่อยนะคะ หั่นสวยมากนะ เท่าที่เห็นจากตาเนื้อนะ มันน้อย เออ เป็นคอหมูย่างที่มันน้อย อืม ต่อเลย ไม่ ไม่รู้ว่าที่อีสานเนี่ยเขาจะทำน้ำจิ้มเผ็ดหรือเปล่านะ แต่ว่า <laughs> จุ่มไปแล้วอะ <laughs> อยากลอง หมูอะ นี่นี่ทำดูนี้นิดหนึ่ง หมูที่หั่นมา ตรงขอบขอบเนี้ย ตอนกินเข้าไปหอมมากเลยอะ ถ้าใครเคยกินพวกหมูทุบอะ มันจะเป็นกลิ่นกระวานอะ นั่นแหละคือหอมกระวานแบบนั้น เออ แล้วน้ำจิ้มเป็นแบบมะขามมะขามหน่อย อร่อยดี ไม่เผ็ด ไม่เผ็ด น้ำจิ้มรสจัดแต่ว่ารสชาติดีค่ะ อร่อย อืม ขอไปต่อที่ ลาบ อืม ลาบนี้ที่กรุงเทพเราก็ไม่เคยสั่งเลยนะ ปกติเรากินลาบหมูอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ ที่นี่คือลาบปลาคังค่ะ ลาบปลาคัง ตัวปลาคังเนี่ยมีอยู่ในหลายเมนูด้วยนะ ถ้าใครชอบแบบเป็นต้มอย่างเงี้ยก็มีทอดก็น่าจะมีเหมือนกันนะจำไม่ได้ แต่ว่าวันนี้เราลองมาสั่งที่สั่งมาเป็นลาบ ลาบปลาคังจำนวนปริมาณนี่คือประมาณนี้เลยนะคะ มีผักเคียงมาให้ แล้วก็เนื้อปลาหั่นไซส์มาประมาณนี้ โอเคอยู่ หมายถึงไซส์ไซส์กำลังน่ากินอยู่นะคะ เพราะปลาเนี่ยถ้าเกิดแบบ เล็กไปอ่ะเดี๋ยวมันจะดูแบบร่วนๆยุ่ยๆใช่ป่ะ เขาก็หั่นมาเป็นชิ้นกำลังดี คุณสมบัติหนึ่งของปลาคังก็คือเนื้อมันจะแน่น เออ มันจะแน่น ไม่เผ็ดมาก แล้วก็หอมข้าวคั่ว แล้วก็ลาบ ถ้าใครกลัวเผ็ดกินเมนูนี้ได้ไม่เผ็ดเบาๆ แล้วก็เหมือนถ้าใครแบบว่าไม่ไม่อยากทานหมูอะไรเงี้ยหนักไป อันนี้ดีค่ะ มันก็จะได้ปลานะเพื่อสุขภาพ แล้วก็รสชาติมันก็จี๊ดจ๊าดขึ้นมาด้วย เพราะเขาทำเป็นลาบค่ะ อร่อยอร่อย อืม ต่อมานี่คือ ส้มตำไทยเนาะตอน ตอนสั่งพนักงานก็ถามว่าเอาไข่เค็มด้วยไหมคะไม่ได้อยากกินไข่เค็มวันนี้นะก็เลยไปสั่งเป็นส้มตำไทยเฉยๆแล้วก็แอบกระซิบพนักงานว่าขอเผ็ดน้อยค่ะอะไรอย่างเงี้ยเพราะกลัวว่ามาอีสานแล้วเอ่อคนตำจะมือหนักนะกลัวจะหนักพริกนะคะก็เลยกระซิบว่าขอเผ็ดน้อยค่ะอย่างนี้ก็ได้มาหน้าตาแบบนี้เลย มะละกอดูกรอบมากและเป็นเส้นที่แบบ <laughs> เส้นที่ถูกต้องอืม อืม ดี ครบรส อืม เปรี้ยวเค็มเผ็ดหวาน ครบรสแล้วก็กระซิบว่าเผ็ดน้อยก็ได้ดั่งใจ เผ็ดน้อย <laughs> จริงๆนะคะแล้วเราก็ไม่ลืมที่จะ สั่งข้าวเหนียวมาด้วยเนาะเดี๋ยวเราขอตัวไปทานกันก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ ถ้าใครแวะมาขอนแก่นแล้วอยากกินส้มตำอร่อยๆนะคะ ที่ร้านตำกระเทยมีสองสาขานะ มีที่หน้าเมืองกับที่ สนามบินนะคะ ก็ลองมาทานได้เนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย